สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกันอีกแล้วในช่วงเย็น <laughs> มาอัปเดตกันแบบถี่ๆเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี่ก็กะว่าจะรวมความคิดเห็นของคุณกานต์เนี่ยเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้รวมเพราะว่าเราอยากจะแยกให้มันชัดเจนนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขอแยกเป็นคลิปเดี่ยวของคุณกานต์นะคะ ทุกคนจะได้ฟังกันง่ายขึ้นสำหรับใครนะคะที่ยังติดตามข่าวนี้อยู่นะคะแล้วก็อยากที่จะฟังอยากจะได้รับการอัปเดต ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวทั้งหมดนะคะ แล้วก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าสำหรับการแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้เนี่ยต้องเรียกว่าค่อนข้างที่จะดุเดือด ดังนั้นจึงขอที่จะแปลงบางคำพูดนะคะ ให้ดูซอฟต์ลงสักเล็กน้อย ส่วนใครที่มารับฟังเนี่ยคิดว่าคงจะเดาได้ไม่ยากว่าสื่อถึงอะไร เพราะทุกคนก็คงจะทราบถึงกิตติศัพท์ของคุณกานต์อยู่แล้วนะคะ ว่าตรงประเด็นเน้นจุดแล้วก็ฟาดไม่เลี้ยงเลย ตูถามหน่อยเถอะ การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะ ตูจำเป็นไหมที่จะต้องคิดเหมือนพวกมู อย่ามาเลอะเทอะ ตูจะสวนแล้วยังไง เผื่ออะไรล่ะ ดี ไอ้ห้า ผู้หญิงเลี่ยอะไรวะ แม่งเห็นแก่เงินกว่าตูหลายพันเท่า แม่งตูนับถือ มุงเป็นไอดอลทางด้านนี้ไปเลยค่ะ ความเป็นผู้หญิงจริงๆทั่วไปเนี่ยไม่มีทางที่จะกล้าทำแบบนี้กับสามีตัวเองหรอก ถึงแม้ว่าสามีจะชัวร์ไปมีน้อยก็เถอะ เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อมองหน้าลูกสายเลือดเขาก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน ตูดูแล้วมุงเนี่ยไม่ได้รักลูกด้วยซ้ำ เอาลูกมาเพื่อเรียกร้องความสงสารเห็นใจ ผู้หญิงที่จะต้องเลี้ยงลูกโดยลำพัง อุ๊ย ของตูเนี่ย แม่งทั้งสามคนน่ะ ตูโพสต์ทวงเงินแล้วก็ยังมาด่าตูเลย แต่ เอ บี ซี นี่โกงเงินบริษัท หกสิบ กว่าล้าน เผือกไปสงสาร ตูไม่เข้าใจสองมาตรฐานเรือหาย ไปไกลๆทรีนแบบเนี้ย ตูผิดพลาดมามาก แล้วตูก็อุตส่าห์เตือนเผือกมาหาว่าตูนั้นสวนก็เรื่องของพวกมุง ตูไม่คุยหรอกกับพวกงองูก็แล้วกันนะเรื่องเนี้ย สำหรับคนที่มีปัญญามีสมองก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มึงไปฟังพวก แม่ลีน่าพูดเถอะ แล้วก็จะรู้ว่าแม่ลีน่านั้นเขาก็พูดว่าหนุ่มกะลาเนี่ยเป็นคนดี พวกมุงเข้าใจคำว่าคนดีไหมคะ คนดีคืออะไร พวกมุงยังไม่รู้เลย พวกมุงเนี่ยแค่พูดแต่บอกว่าคนดีอะไร มีอู มีเลี่ยอะไรของแม่งไร้สาระ คนดีคือคนที่รับผิดชอบลูกเมีย โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่อง และครอบครัวของทั้งสองก็ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องหลานเหลน ลูกก็ต้องดูแลทั้งหมดทุกคน คนที่อยู่บนความเป็นผู้ให้เขาก็ต้องทำงาน โดยที่ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมาเช็คหรอกว่าเงินเนี่ยมันหายไปไหน และอีกคนหนึ่งที่มุงควรที่จะไปดูก็คือสรยุทธ์ เขาพูดมุงรู้ไหมว่าคนที่เขามีสมองเนี่ยเขาก็จะสวนเหมือนตูนั่นแหละ มีแต่พวกที่เป็นเหยื่อของสื่อที่ตัดแค่บางช่วงบางคำเฉพาะคำพูดเลี่ยๆของผู้ชาย แม่งก็ไปรุมด่าเขาแล้วก็มารุมด่าพวกตูอีกต่างหากไอ้พวก เอ บี ซี บ้า ดูอย่างทนายเจมส์แล้วก็ไปดูการให้สัมภาษณ์แบบเต็มก่อนเถอะแล้วค่อยที่จะมาด่าพวกตู ตูอยากจะรู้ว่ามุงยังจะด่าตูอยู่ไหม รำคาญเรือหาย ในการสอนพวกใครๆ พูดหูซ้ายทะลุหูขวา หัดเดอะแรก ข้าวบ้างก็ได้ค่ะ วิเคราะห์หรือว่าวิจารณญาณอะไรแม่งก็ไม่มี งองูยังไงก็งองูอยู่วันยังค่ำขอร้องนะคะ คนไทยที่มาหาว่าตูแทงสวนเนี่ย หนึ่งพวกมุงอ่านหนังสือให้ครบสิบบรรทัดบ้างนะคะ สอง พวกมุงตั้งใจดูการแถลงข่าวตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งจบบ้างได้ไหมคะแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง คนละชั้นกันเลยมันจะมาพูดกันรู้เรื่องได้ยังไง โดแรกแต่ย่า โดแรก ข้าวบ้างนะเดี๋ยวก็ตุยห้าสมองฝ่อ แล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย จบไหมน่ารำคาญ สุดท้ายแล้วนะคะคุณการก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เมื่อทางทนายพัฒน์นะคะได้ออกมาแถลงเนาะว่าถ้าเกิดว่าคุณจูนผิดจริงคุณจูนจะต้องติดคุกไปถึง หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบหก ปี แล้วคุณจูนนะก็ต้องไปพบจิตแพทย์ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ว่าคุณจูนนั้นร่ำไห้นะคะ ก็คือรับไม่ได้ คุณกานต์ได้ออกมาฟาดเปรี้ยงเลยนะคะ บอกว่าก็ยังคงเรียกคะแนนสงสาร มุกเดิมๆ เพราะว่ารู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้วไง แต่คิดไม่ถึงว่าผอพึ่งนั้นจะกล้าที่จะเล่นกับสื่อ คุณเนี่ยพลาด ก็บอกแล้วไงว่าบีบเขามากๆเนี่ยทำตัวเหนือผอพึ่ง ถ้าไม่จนตรอกเนี่ยใครเขาจะทำ หนึ่ง คุณคาดการผิดหมดเลย คิดว่าตูนั้นถือเหนือไพ่กว่า สอง ยังไงมันก็คงไม่กล้าที่จะปะทะด้วยอย่างแน่นอน สาม เพราะถ้าทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าผู้ชายนั้นรังแกแม่ของลูก ชะล่าใจแล้วก็ประมาทใช่ไหม สี่ สร้างภาพเมียหลวงน่าสงสารเหลือเกิน ห้า ในที่สุดหางก็โผล่ ทำตัวเองแท้ๆ หก กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ และช่วงนี้เนี่ยนะ กรรมเนี่ยแม่งยิ่งกว่าร้อยจีซะอีก ขยันสุดๆ เจ็ด แล้วเล่นบทซะน่าสงสาร ทนายก็ร่วมอุดมการณ์ใช้วิธีติดคุก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ปี มาเล่นให้ผอพึ่งดูโหดร้ายเหลือเกิน โถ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  ไปต่อไม่ได้ ใช้วิธีดราม่าให้ชาวบ้านนั้นมาด่าผอพึ่ง รังแกจับติดคุกเป็นพันปี ใครเขียนบทอะทนายหรือว่าลูกความกันคะ ไม่เนียนอีกแล้วนะแม่ แต่ไปพบจิตแพทย์ โพสต์เพื่อให้พวกปยอเนี่ยที่ชอบหนังน้ำเน่า น้ำตาร่วง สงสารนางเอก อุ๊ย เก้า แสดงบทเมียหลวงผู้ถูกกระทำ หลอกคนทั้งประเทศเลย สิบ แต่สังเกตที่แววตาที่มีแผนการตลอดเวลา ไม่ได้นิ่ง แล้วก็ไม่ได้กล้าหาญรนรานหนักหนา สิบเอ็ด เพราะในแววตามันบอกสิ่งที่ปกปิดเอาไว้ไม่อยู่หรอก ของปลอมอะนะ ยังไงมันก็เป็นของปลอม สิบสอง เอาเงินไปแล้วก็ขอหย่าอยู่ตลอดเวลา แหม ผอพึ่งเขาก็พูดอยู่ เอาเงินมาหน่อยนึง ห้าล้านแล้วก็หย่าให้แน่นอน หย่าตอนนี้ ตูก็คายนะสิ เอ บี ซี บ้า สิบสาม ตูไม่เคยว่าตัวเองเก่งเลย ตูไม่เคยมีสคริปต์ ไม่เคยสร้างภาพ ยังไงก็อย่างนั้น ชาวบ้านเนี่ยด่าตูเยอะแยะ ไม่ได้มีค่าหรือว่าทำให้ตูนั้นเปลี่ยนได้หรอก ทั้งนั้นเนี่ยขนาดผอพึ่งตูเนี่ยเตือนแท้ๆ ตูยังด่าเลยมายุ่งอะไรกับการ เรื่องของใครก็เรื่องของมัน อย่ามายุ่งเกี่ยวกัน สิบสี่ ตอนนี้ผอพึ่งถึงขั้นที่บอกว่าให้ปิดหนี้เฉยๆ ไม่ต้องให้อะไรห้าล้านนั่นละ มุงก็ยังไม่ให้เขาบ้าง พังทั้งคู่ก็เพราะมุงเนี่ยคนเดียว สิบห้า สมเพศ โกง มิจฉาชีพ อาชีพที่ฮอตสุดๆในตอนนี้เนี่ยแหละ ในความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณการนะ ซึ่งเป็นพวกเพื่อนของคุณการ ก็ได้มองว่าการยักยอกเงินเนี่ยยังไงผิดก็คือผิด ผอพึ่งมีน้อย ผอพึ่งก็ผิดอยู่แล้ว แต่ก็ต้องแยกด้วย ตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกคนเนี่ยเอาประเด็นมารวมกัน แอบเข้าใจพี่หนุ่มในระดับหนึ่งเลย ทำอะไรก็ผิดไปหมดตอนนี้ มีคนบอกว่านะ เห็นด้วยกับคุณการ ฉันคิดไม่เหมือนคนอื่น ฉันก็มีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเรียกคะแนนสงสาร ทำทีไปพบจิตแพทย์ ให้คนเนี่ยด่าคุณหนุ่มเยอะๆ นั่นเขาเป็นพ่อของลูกคุณนะ ก็มีคนบอกเห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วย บางคนก็ถึงขนาดบอกว่าไม่ต้องไปไกล่เกลี่ยนะ ซึ่งเราได้พูดไปแล้วเนาะว่าทนายเดชาเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่า ไม่ได้จงใจที่จะให้ติดคุกหรอก ไม่ให้มีใครติดคุกหรอก แต่ว่าต้องการที่จะ ให้มาเจรจามา ประนอมความ บาดหมาง แล้วก็อย่าขาดจากกันไปแค่นั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวมี่จะไปขยายความต่อนะว่า คนนี้ก็บอกนะว่าไม่ต้องไปไกล่เกลี่ยไม่ต้องไปเจรจานะ ให้ศาลตัดสินไปเลยก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าถ้าหลักฐานแน่นจริงเนี่ยให้ศาลตัดสินว่าติดคุกไปเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้โหดมากนะคะ ต่อมาก็บางคนก็พูดนะคะว่ามันสะกิดใจว่า เมียเนี่ยเอาเงินไปหมดเลย แล้วก็มาขอหย่า พี่หนุ่ม นะคะมาขอหย่าคุณหนุ่ม อันนี้ทำให้เราสงสัยเป็นอย่างมากเลยนะ บางคนก็บอกว่า เชื่อคุณการนะคะ คิดว่าคุณการเนี่ยพูดได้ตรงประเด็นมากเลย บางคนก็มาแซวนะคะ บอกว่าทนายคนนี้ดูเหมือนชอบพูดแบบหล่อๆนะ คือแบบ อืม คงจะหมายถึงสร้างภาพนั่นแหละ โอเค มาขยายความกันต่อนะคะ อย่างที่มี่ได้พูดไปเลยว่า ทางทนายเนี่ย เขาได้พูดใช่ไหมคะว่าคดีเนี้ย คือไม่ได้อยากจะเอาติดคุกติดตารางหรอก แต่ว่ามาเจรจากันแล้วก็มาหย่า ซึ่งคุณหนุ่มเนี่ยอยากหย่า แล้วก็อยากจะได้การปิดหนี้นะคะ ปิดหนี้สินของคุณ จูนนะคะปิดให้เรียบร้อยแล้วก็อยากจะได้เงินห้าล้านบาทไปตั้งตัวใหม่ แต่คุณจูนนะคะบอกว่าไม่มี เงินเก็บอะไรไม่มีเลยนะคะเงินเนี่ยมันหายหมดแล้วหก หกสิบหกล้านบาทเนี่ยคือลงไปกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้จบนะเพราะสิ่งที่เราได้สะกิดใจก็คือเราก็มองเหมือนกันว่าการที่คุณมีรายได้สูงขนาดเนี้ย แล้วคุณทำงานหนักขนาดเนี้ยยี่สิบหกปีเนี่ย ถ้ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมี่ก็ว่าแปลกมี่ได้พูดก่อนหน้านั้นแล้วนะไม่ได้มาพูดตอนนี้นะมี่บอกว่าฉุกคิดเหมือนกันว่ารู้สึกเอ๊ะอ่ะมันมันดูแปลกอ่ะในขณะที่คนเขาแบบว่า เงินเดือนแบบหมื่นต้นๆแล้วเขาเลี้ยงทั้งครอบครัวเนี่ยเขาใช้กันอย่างกระเบียดกระเสียนเนี่ยใช้กันแบบลักษณะที่พอเพียงอะไรกันยังบางทียังมีเงินเหลือเก็บนะอาจจะติดหลักร้อยหลักพันก็ว่าไปแต่ว่าเรากำลังมองถึงคนที่เขาแบบ ยากจนน่ะ แต่ในขณะที่ว่าคุณหนุ่มกับคุณจูนเนี่ยมีรายได้แบบสิบเจ็ดหรือว่ายี่สิบล้านอะ แล้วมันยังไงอะคือยังบอกว่าไม่มีเหลืออะไรเลยเหรอซึ่งมีก็คิดนะว่าถ้าคนที่ไม่เหลือแล้วมีแต่หนี้เนี่ยหนึ่งก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ เก็บเงินไม่อยู่นะคะก็คือใช้แหลกอะ สมมติว่าบางคนอาจจะกินข้าวมื้อหนึ่งแค่หกร้อยบาทนะอันนี้สมมตินะสมมติตัวเลขขึ้นมา บางคนอาจจะกินหกร้อยบาทแต่ว่าสมมติคนที่ร่ำรวยอ่ะอันนี้เรายกตัวอย่างกันละกันอย่างเจ้าสัว อย่างสมมติคุณทักษิณอะไรเงี้ยอ่าใช่ไหมเขาก็ต้องให้มันหรูหรานิดนึงอย่างบางคนเนี้ยอาจจะใส่ถุงเท้าเอ่อสมมตินะคะถุงเท้าสามคู่ร้อยอ่าแต่ว่า ในระดับของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาก็คงไม่ใส่หรอกสามคู่ร้อยเขาก็ต้องใส่เป็นซิลีนอ่าเป็นยี่ห้อชาแนลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามี่ก็เคยเห็นเหมือนกันรองเท้าของเขาเนี่ยอ่าถุงเท้านะที่ใส่กับรองเท้ากีฬาอะไรเงี้ยก็คือมันจะไปเป็นสามคู่ร้อยหรือว่า Adidas อะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ใส่นะเขาต้องใส่เป็นซิลีนนะจะใส่เป็น Dior อะไรก็ว่าไปเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นคนรวยอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปว่าเขานะคือมันแล้วแต่วิถีชีวิตของของแต่ละคนไงคนรวยเขาก็จะใช้ชีวิตอย่างคนรวยทีนี้ในลักษณะของคุณจูนนี่ก็เช่นกันไงเราก็มองว่ามันมันก็อาจจะเป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งว่าไอ้หกสิบหกล้านบาทเนี่ยถ้ามันไม่เหลืออะไรเลยแล้วแล้วคุณได้เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะกลับมาเนี่ยมันก็โอเคนะถูกไหมสมมติว่าเป็นการต่อยอดไปลงทุนอาจจะมีทองคำแท่งร้อยแท่งนะคะเราเอามาแบ่งกันหรือว่ามีที่ดินตรงนี้เรามาแบ่งกันมีคอนโดโอ้โหสิบห้องให้เช่าเนี้ยเออโอเคเรามาแบ่งกันแต่ว่าสิ่งที่มันมันมันทำให้เราเอ๊ะเนี่ยก็คือคุณจูนบอกหกสิบหกล้านบาทเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือมันละลายไปกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยแล้วก็ ห้าล้านที่ว่าที่ขอเนี่ยก็ไม่มีนะแล้วแถมยังมีหนี้สินอีกยี่สิบล้านบาทที่ผลักไปให้กับทางคุณหนุ่มนั้นไปจัดการ เราก็เลยมองว่าการที่คุณการมองมองแบบนี้ว่า คุณจูนนั้น ขอหย่ากับทางคุณหนุ่มอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเอ๊ะทำไมพอมันออกมานะหน้าสื่อนะ ทางทนายเดชาบอกว่า คุณหนุ่มนั้นต้องการหย่า แล้วทำไมมันข้อมูลมันกลับตาลปัตรล่ะเราก็เลยงงนี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็คิดได้หลายแง่เนาะถ้าสมมติว่าตามที่มี่ได้พูดไปเนาะว่าการที่เงินเนี่ยไม่เหลือแล้วมีแต่หนี้สินเนี่ยก็อาจจะเป็นวิถีชีวิตของคุณจูนหรือเปล่าที่ ใช้เงินอย่างสบายๆอ่ะคืออาจจะไม่ได้คิดมากอะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนจนเนี่ยเขาอาจจะคิดหน้าคิดหลังถ้าถ้าเรากินวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไม่มีกินนะก็อาจจะต้องประหยัดแต่ว่าอย่างระดับคุณจูนหรือว่าระดับอย่างอุ้งอิงคือเขาไม่ต้องคิดไงเพราะเงินน่ะมันเข้ามาตลอดอยู่แล้วถูกไหมคะอย่างคุณอุ้งอิงเนี่ย เขามีรายได้มีหุ้นมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเงินมันไหลเข้ามาอยู่ตลอดเขาไม่ต้องไปคิดหน้าคิดหลังอย่างคุณจูนนี่ก็คือเหมือนกันถูกไหมคะเพราะสามีเป็นคนหาเข้ามาเขาอาจจะไม่ต้องคิดมันก็เหมือนกับที่ผู้ใหญ่ได้เคยพูดนะในในสมัยเด็กๆไม่เชื่อว่าทุกคนคงจะได้รับการสั่งสอนมาแบบนี้ว่า บางครั้งเวลาเราใช้เงินพ่อแม่เนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้คิดไงถูกไหมเพราะเราไม่ได้เป็นคนหาเวลาเราขอเงินพ่อแม่ว่าโอ้เราอยากได้ของอันนี้จังเลยแค่ห้าร้อยเองอ่ะซื้อให้หน่อยสิเอออะไรเงี้ยแต่ว่า แม่ก็อาจจะพูดนะคะว่าเออเดี๋ยวไว้ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วลองไปหาเงินเองแล้วจะรู้ว่า เงินทองเนี่ยมันหายากมากแค่ไหน ทีนี้มี่ก็เลยมาเปรียบเทียบไงว่าคุณจูนเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ได้คิดคือคือจริงๆแล้วเขาไม่ต้องคิดก็ได้ถูกไหมคะเพราะว่านอกจากสมมตินะคะสมมติว่าเขาทำงานประจำก็คือเขาก็มีเงินมีเงินประจำของเขาอยู่แล้วที่เราก็ต้องยอมรับนะว่าคุณจูนก็อาจจะ จะจะสามารถเก็บเงินเก็บทองได้เยอะเพราะว่าคุณจูนอาจจะไม่ต้องใช้เงินเดือนของตัวเองเลยก็ได้ ก็มาใช้ในส่วนของกองกลางนี้แล้วดีไม่ดีเนี่ยตามข้อมูลของทนายเดชาก็คือ ทนายเดชาเป็นคนพูดนะคะว่าตัวของคุณจูนเนี่ยมีการกันเงินเดือนไว้แสนสองแสน แล้วนั่นหมายถึงว่าคุณจูนมีแต่ได้กับได้ไงก็คือเงินเดือนของตัวเองด้วยเงินที่กันตรงนี้ไว้ด้วยแล้วก็อาจจะเก็บเป็นเงินเย็นเลยสสมมตินะคะว่าเก้าปีไม่เคยใช้เลยคุณก็คูณไปส่วนไอ้เงินทองของ คุณหนุ่มเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามันก็ล่อยหลอไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยก็เห็นไหมคะว่าด้วยทั้งหมดทั้งมวลด้วยวิถีการใช้ชีวิตด้วยอ่าเขาเรียกว่าสบายอ่ะใช้เงินอย่างสบายโดยที่ว่า อาจจะไม่ต้องคำนึงว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าเพราะว่ามันมีมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็อ่าด้วยความที่ว่ารักลูกอะเนาะก็จัดเต็มลูกอยากได้อะไรก็คือซื้อให้อยากได้ชุดนั้นชุดนี้อยากจะทำผมอยากจะกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออ่า ลองประเมินให้ฟังทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าความเขาเรียกอะไรความสุรุ่ยสุร่ายนะคะก็คือเหมือนกับว่า ของอะไร ที่ฉันอยากได้ที่มันเป็น เขาเรียกว่าความหรูหรา หรือว่าความฟุ่มเฟือยก็อาจจะใช้อย่างเต็มที่นะคือไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อเผื่อไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไม่มีค่าเทอมนะอะไรแบบนี้ถูกไหมคะเพราะว่าร่ำรวยแล้วไงมีเงินเข้ามาเรื่อยๆสมมติว่าเงินไหลออกไปเดี๋ยวมันก็มีของใหม่เข้ามาอีกเพราะว่ามันเป็นเป็นเงินที่เข้ามาตลอดอ่ะ มันไม่ไม่ค่อยจะมีการทิ้งช่วงนะเพราะว่านักร้องเนี่ยเขาก็มีการออกคอนเสิร์ตมีการงานโชว์ตัวอะไรเงี้ยมีอีเวนต์ตลอดเพราะฉะนั้นเงินมันก็ไหลเข้ามาตลอดก็ก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ที่เรามองนะคะส่วนในเรื่องของการหย่าอ่ะมาประเด็นนี้ก็คือเราแปลกใจตรงไหนรู้ไหมคะถ้ามันมีตามที่คุณกานต์พูดอะว่าคุณจูนเนี่ยเร่งที่จะหย่า เอ๊ะแล้วทำไมทนายเดชาถึงได้ประกาศออกมาว่า คุณหนุ่มเนี่ย ไม่ได้อยากจะให้มีการติดคุกแต่ต้องการที่จะหย่าแค่นั้นเองต้องการที่จะหย่าแล้วสิ่งที่ขอก็คือขอให้คุณจูนปิดหนี้แล้วถ้าได้เงินห้าล้านมาด้วยก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วคุณอยากจะเอาหกสิบหกล้านคุณอยากจะเอาอะไรเอาไปหมดเลยผมไม่เอา เราก็เลยงงไงว่าอ้าวแล้วทำไมข้อมูลไม่เหมือนกันทีนี้มี่ขออนุญาตที่จะคิดเองนะขอเดาเอานะว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคุณจูนเนี่ยเขาอยากจะหย่า อาจจะมีการคุยกันภายในนะคะว่าอยากจะหย่าแต่ว่าจะไม่มีอะไรให้เลยเหมือนที่คุณหนุ่มได้พูดนะคะว่า จะหย่าแต่ว่าไม่มีสินสมรสในการจะแบ่งกันเลยเพราะว่ามีแต่หนี้สินยี่สิบล้านแล้วก็มีเงินให้คุณ หนุ่มติดบัญชีอยู่เพียงแค่ สามแสน นั่นก็หมายถึงว่ายี่สิบหกปีที่ผ่านมาไม่มีอสังหาริมทรัพย์อะไรที่หลุดเลยสักอย่างหนึ่งคือทุกวันนี้ยังผ่อนบ้านผ่อนคอนโดรถสามคันนะแล้วก็ยังมีหนี้สินอีกยี่สิบล้านบาท แล้วคุณหนุ่มมีเงินเพียงแค่สามแสนแต่คุณจูนนั้นมาขอหย่าหย่าแล้วก็คือหย่าหย่าแล้วไปเลยอ่ะก็คือหนี้สินก็ทิ้งเอาไว้ให้คุณหนุ่ม แล้วตัวเองนั้นก็อาจจะไปพร้อมกับไอ้ทรัพย์สินที่ตัวเองเก็บเอาไว้หรือเปล่า อันนี้ก็คือมันก็น่าคิดนะถ้ามันเป็นแบบนี้ก็อืม คืออึ้งเลยอ่ะเหมือนที่มี่ได้พูดไงว่าตัวเองได้เงินเดือนมาสมมตินะคะว่าเราคิดเพียงแค่สิบปีก็แล้วกันตัวเองได้เงินเดือนมาเงินเดือนเท่าไหร่ไม่ทราบได้เพราะฐานมันกว้างมากตามที่ไทยรัฐได้บอกนะคะตั้งแต่ สามหมื่น จนกระทั่งแสนห้าอ่าสิบปีนะคะทำงานได้มาคือเก็บหมดเลยก็คือเป็นเป็นเงินเย็นอะว่างั้นเถอะพอได้รับมาก็คือโอนเก็บ แล้วพอมีเงินที่ตัวเองกันไว้ด้วยแสนสองแสนตามที่ทนายเดชาได้บอกก็คือโอนแล้วก็เก็บ ดังนั้นคุณจูนเรียกว่า สิบ สิบห้าปีที่แต่งงานกันมาก็คือคุณจูนไม่เสียอะไรเลยไงก็คือใช้กินอยู่กับทางคุณหนุ่ม แล้วทุกอย่างก็ลงเบ็ดเสร็จไปในนั้นไม่ว่าจะเป็นค่ากินเครื่องสำอางไปเที่ยวฟุ่มเฟือยอะไรทุกอย่างกระโปรงกระเป๋าใช้ไปกับเงินของคุณหนุ่มเนี่ยแหละกองกลางแล้วยังไงอะพอ จะหย่า ก็คือผลักหนี้ทั้งหมดไปให้กับคุณหนุ่ม แล้วตัวเองก็จากไปกับเงินที่ตัวเองเก็บไว้ แล้วก็ได้ของฟุ่มเฟือยที่ทุกคนก็ทราบนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์แบรนด์เนมนะคะรองเท้าแบรนด์เนม อันนี้คือคิดในลักษณะที่เราเดากันนะ นี่ไม่ได้ไปฟันธงนะว่า คุณจูนจะทำลักษณะแบบนี้จริงๆหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าเราเดาจากสิ่งที่คุณกานต์บอกมาทำไมมันถึงขัดกับทางทนายเดชาเนาะ สรุปนะคะเป็นว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นดูกันละกัน แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะก็เห็นว่ามีข่าวความคืบหน้าของ ทางทนายเดชาออกมาด้วยอีกนะว่าเป็นการปรามทาง คุณ จูนนะคะว่าไม่ควรที่จะออกมาให้ข่าวแต่อย่างไรก็ดีนะคะเดี๋ยวมี่ก็จะติดตามแล้วก็เดี๋ยวนำมา เล่าให้ทุกคนได้ฟังแต่ว่าณวันนี้ เราจะเห็นว่าข้อมูลของคุณกานต์เนี่ยมันก็เป็นอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนนะที่เป็นทีมของคุณจูนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณกันหนักหน่อยนะบางคนอาจจะโมโหเนอะไม่เข้าใจบางคนอาจจะไม่ชอบคุณกานต์อยู่แล้วซึ่งเราทราบอยู่แล้วอะว่าคุณกานต์เขาก็น้ำขึ้นน้ำลงอะนะเขาก็ที่ผ่านมาก็แสดงอิทธิฤทธิ์พอสมควรแต่ณวันนี้เนี่ยมี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยวางอคติออกนะเอาอคติออกไปนะคะแล้วก็ลองฟังดูในเรื่องของข้อมูลนะเนาะเพราะว่า ต้องยอมรับนะว่าข้อมูลของ ครอบครัวเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วเราไม่ไม่ได้ไปอยู่ข้างเขาเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบจริงๆว่าใคร เนื้อแท้เป็นอย่างไรเพราะเราไม่ได้ไปอยู่กับเขาถูกไหมคะ บางคนเนี่ยก็ฉลาดในการเล่นสื่อบางคนก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของเพศอะเนาะเราก็ต้องตามกันดูห่างๆเอาเป็นว่าเราดูกันห่างๆเราฟังหูไว้หูเราวิพากษ์วิจารณ์ได้เนาะเพราะว่าบางทีก็มีคนเข้ามาพูดด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาเป็นนักร้องนะ ทำไมเราจะวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้ทำไมทนายเดชาเป็นคนแบบนี้เอ่อออกข่าวมาแล้วก็ให้คนวิพากษ์วิจารณ์แต่พอคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ไปจับเขาไปเอ่อไปฟ้องร้องเขาอันนี้ไม่ต้องทำความเข้าใจทุกคนก่อนคุณอาจจะเข้าใจผิด คำว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคือคุณต้องวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในกรอบนะคะ อย่างที่มี่แสดงความคิดเห็นเนี่ยใช่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่แต่เราอยู่ภายใต้กฎหมายคือเราไม่ได้ไปกล่าวหาเขา เราไม่ไปไปไปเอ่อเขาเรียกอะไรไปด่าทอเขาไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกแยะให้ออกค่ะระหว่างการวิพากษ์วิจารณ์กับการด่าทอถ้าการด่าทอเนี่ยคือคุณคุณโดนฟ้องแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราวิพากษ์วิจารณ์โดยมีการประกอบเหตุผลนะคะแล้วก็มีการ วิเคราะห์ไปอย่างด้วยความสุภาพนะคะนี้ไม่มีปัญหาค่ะเพราะฉะนั้นให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจไว้เลยเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นนักร้องหรือเขาเป็นใครก็แล้วแต่เขาเป็นดาราแล้วคุณจะไปด่าเขาได้นะไม่ใช่นะคุณต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าการวิพากษ์วิจารณ์อย่าง สุภาพนะคะอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง มี่ถึงได้เตือนสติทุกคนเลยไงว่าคุณจะวิพากษ์วิจารณ์เขาคุณจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยแสดงได้แต่คุณต้องสุภาพไงแล้วก็วิเคราะห์กันไปตามเหตุผล นะไม่ใช่ไปนั่งด่าเขาเสียหายหายอย่างเงี้ยไม่ได้ เราก็เลยพยายามเตือนทุกคนนะคะว่าแสดงความคิดเห็นได้ค่ะแต่ต้องอยู่ในกรอบที่มันควรจะเป็นไปนะคะแสดงกันอย่างมีอารยะก็แล้วกันนะอย่างในเคสเนี้ยที่คุณการเนี่ยเขาเกลี้ยกล่อมเนี่ยคือทุกคนต้องเข้าใจนะคุณการเนี่ยเขา เขารวยว่างั้นเถอะเพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงของ อ่าทางคุณเสกเนี่ยต้องยอมรับเขามีร้อยล้านหมื่นล้านเขาใช้ไม่หมดหรอกเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าเขาไม่หวั่นเลยเขาไม่แคร์เลยเขาหว่านเงินได้เลยอันนี้คือเป็นเรื่องของคนรวยเพราะฉะนั้นถ้าคุณรวยคุณสามารถทำได้ค่ะแต่มี่ไม่รวย <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะเนี่ยแหละต้องต้องมีสติในการเสพข่าวนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้วิจารณญาณฟังหูไว้หูนะคะแล้วก็ลองแสดงความคิดเห็นดูแล้วกันว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนใจไหมคุณย้ายทีมหรือเปล่านะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอยากจะให้กำลังใจนะสามารถสมัครเป็นสมาชิกของมีอัพนะคะแล้วก็อสกหได้นะคะออ่างสอเสือกอไก่หอหีบแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะมี่ก็จะนำมา รวบรวมแล้วก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังนะส่วนใครมารับฟังแล้วชื่นชอบนะคะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะคะติชมได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะ support อยากจะให้กำลังใจนะสามารถสนับสนุนผ่านทางด้านปุ่ม thanks ที่อยู่ใต้คลิปนะคะใกล้ๆกับปุ่มกดไลค์กดแชร์ได้จ้าแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ